เนี่ยบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะ
ครับตอนนี้ก็มื้อนี้ตัดผักไปขายอีกแล้วครับ ตัดผักกวางตุ้งเยอะ กวางตุ้ง นี่ครับกระตาใหญ่เลย บ่ทันลูกค้าหรอกครับ กวางตุ้งเกิดบ่ทันครับ
ลาน
ใหญ่บ่ทันเลยนี่ครับ กาหนึ่งแล้วครับ นี่ก็ตัดมาหลายแล้วครับเกือบหมดแล้วครับ นานนี่ก็เลย ว่าสิตัดให้หมดมื้อนี้แหละครับจะได้ปลูกใหม่ครับได้แปะใหม่
โอ้กะหล่ำดอกใหญ่
ครับมาเบิ่งครับ นี่ ต้นใหญ่อุบาทอุเบียแท้พี่น้องเอ้ย
ตายตาย
กวางตุ้ง
10 บาท
เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัดก่อน แบบ
นี่เด้อพี่น้องเบิ่งต้นนะครับ ต้นใหญ่ต้นอวบนี่ ขนาดยังนี่พี่น้อง
ตัวนี้ เขาเอื่นขนาดยังเนาะ มันมีเส้มมา
อาจากบาทก็
40
40 บาท อันนี้ก็ลูกค้ามาเอาอยู่บ้านนะครับ เบิ่งว่าพี่น้อง นี่10 บาทเด้อนี่ นี่ครับ นี่ มื้อนี้ก็มาตัดไปขายเองแหละครับ ถึงขายอยู่สวนนำก็ เอาไปขาย ตามบ้านหมู่บ้านนี่ครับมื้อนี้ บ่ทันเคยได้ไปตลาดนัด จักเทื่อดอก ไปเลขขายในบ้านก็พอได้ขายอยู่ขายง่ายครับ ถ้าไปตลาดนัดก็ต้องไปเช่า ไปจ้างเขาอีกครับ จ้างสถานที่เสียเงินก็ต้องไปนั่งขายจัก
โอ้ ก็บ่ได้
สิขายขาดขายหมดบ่
หักหมดแล้วล่ะ
ถ้าเลขขายก็
กบ
บ่เคยเหลือหรอกครับมีแต่หมดครับไปตลาดนัดบางมื้อก็ ไปเจอผักหลายๆก็
ขนาดใบมันก็ใหญ่คือกันตัวนี่
ขายยาก ครับ ขนาดหยังซั่น
ขนาดใบ
ฮะ
ขนาดใบ
หน้าใบ นี่ทางพี่ต้นหนึ่งแม่นบ่แม่นออก
นี่แหละหมู่มัน ถือบ่ได้หักไปพอดไปพอด
มัดใหญ่ๆ <laughs> ครับ พี่น้องนี่เบิ่งว่าเพิ่นมาเอา 40 บาทก็บักแบกไปเลยบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดมันสิรวยฮะ เพิ่นขายหลายบัดนี้ อันนี้ก็เป็นหอมครับ หอมแบงก็มัดแล้วครับ มัด จะเอาไปขายครับมื้อนี้ มื้อนี้ต้องเลขขายแล้ว เห็นมัดใหญ่หลายโพดก็แม่ค้ายกขึ้นว่า เอ้ย อยากตีคนนี่คือว่า
คันเอาไปตลาดไหม ตีกันแน่ ลูกค้ามันยกเอาไปหมดเลยนะ
เออ นี่คนแบบนี้ มาเอาไปหมดเลย
ฮะ สิเอาไปขาย
กวางตุ้ง
โอ้ ใส่ถุงก็บ่อยู่ แก่เลยนะ มันก็อ่อนๆ เลย
อ่อนแฮงนะ ตัดถึกแดดจักหน่อยก็ส่งสิเหี่ยวแล้วนะ
เอาลังแดงมา เอา เห็นบ่นี่ เออ มีไผเฮา
อันนี้ก็กวางตุ้งครับ ก็ล้างน้ำแล้วก็มัดครับ กำใหญ่ๆ เลยครับ
ก็บ่เฮ็ดแต่เช้า ตัดยามเว็น ฮ้อนแฮงก็เหี่ยว ผักมันอ่อนแฮง เสียงหักเปาะเปะเปาะเปะ
ผักกวางตุ้งมัน กวางตุ้ง
กัดพดอันนี้ปลามาหึ่ง กุ้งเนี้ย กุ้งน้ำท่วม มันสมีละ
กวางตุ้งน้ำท่วม ท่วมแต่น้อยๆก็เลยมันเฮ็ดให้ใหญ่ซ่า
มันหัวใหญ่นะ
กลัวมันสิฟื้นมาได้ก็ เวลาโดนเติบอยู่ ใหญ่บ่ทันครับ น้อยๆก็ขายไป เมื่อคะน้าพี่น้อง หน้านี่นี่คนละพันเลยครับ
น้าใบ
อันนี้ต้นอ่ะ นี่ไม่มีคะน้าตัวนี้นะ
คนละอย่างเลย
คนละพันไปแล้ว อันนี้นิด อันนี้ก็แบบนิดดอก
อันนี้ก็พันหนึ่ง ดอกอยู่ใส่ นี่แหละคะน้าฮ่องกงมันต้นมันเป็นแบบนี้
เอ้
นั่นแหละ
นี่นะคะน้าฮ่องกงอันนี้คะน้าหยัง
นี่
ฮ่องเต้บ่
หน้าใบ
ครับ อันนี้ก็คนละพันเลยครับ นี่พันหนึ่งอันนี้ต้นใหญ่ต้นอวบ ต้นนี้อันนี้ก็ ต้นบ่ค่อยใหญ่ แต่ใบใหญ่ครับน่ากินใบก็ว่าอันนี้ น่ากินต้น
นี่
ครับ นี่ครับ ต้นใหญ่ๆ ต้นครับ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วเบิ่งอีกครับผมเห็นต้นแล้ว งามคัก เบิ่งว่าสู้บ่ได้เลย หักมันกรอบแห้ง โอ้หนักเติบตัวขนาด อันนี้บักถั่วครับ บักถั่วก็ใส่ค้างแล้วครับ เอาตะข่ายเฮ็ดค้างให้มันขึ้นครับ อันนี้เฮ็ดค้างสูงครับ ซื้อตะข่ายมาสูงครับ อันนี้ก็เฮ็ดสูงครับนี่ เก็บบ่ฮอดดอกครับ ถ้ามันขึ้นสุดนี่ครับ ต้องเอาบันไดเก็บแท้ล่ะครับ ตะข่าย บักถั่วครับ เดี๋ยวนี้ก็ม่วนครับพี่น้อง บ่ต้องไปหาตัดไม้คือสมัยแต่ก่อน ตัดไม้มาเฮ็ดค้างครับ ต้องเปลืองครับ ต้องหลาย ต้องขนมาเป็นรถล่ะครับ ปลูกหลายครับ อันนี้ก็ตะข่ายนี่ 100 ครับ 100 สองแถวครับ สองแถวบ่หมด หมดประมาณครึ่งหนึ่งแหละครับ สองแถวนี่ครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ 100 สิได้อยู่สี่แถวครับ คันใส่หมดครับ ว่าค้างบักถั่วลอยฟ้า <laughs> ครับ เอาให้สุดๆเลยครับ ตะข่ายมันหลายตาโพดครับ สูงโพด ก็เลยใส่มันสูงไป ให้มันขึ้นไป พอใส่ค้างแล้ว ใส่ครับ ใส่ค้างแล้วก็ไวครับพี่น้อง แต่ก่อนบ่ทันได้จับเบิ่ง คืนหนึ่งมันเกี่ยวแล้วครับ มันเกี่ยวตะข่ายสิขึ้นแล้วครับ นั่นครับ ไวแฮงครับ คันมีค้าง ครับ เริ่มงามแล้วครับ สมัยนี้นี่ครับ ทันสมัยครับ บ่ต้องไปหาค้างครับ ได้ตะข่ายมาเฮ็ดค้าง คุ้มครับพี่น้อง คุ้ม ซื้อ 100 ได้บักหลายแถวเลยครับ ผักบุ้งครับ ผักบุ้งหว่านใหม่ครับ หว่าน 3 คืนออกเลยครับ ออกดีอยู่ 21
ได้เอาแปลง ไปจัก20ถุงบ่ <coughs> หลายโพดบ่
นี่ก็คือสลัดหอมครับ สลัดย้องครับ
เห็นอย่างบ่ อย่างยืน <laughs> เป็นบ้าเหรอ ต้องนี่เนาะชีวิตเอง ใส่แม่ใส่ชีวิตออกเอง
สลัดนี่มันหากหลายครับจับดิน ล้างยากครับ กันเอาน้ำฉีดใส่ที่ง่ายเลยครับฉีดดินออกหมดคราวเดียวครับนี่ ล้างง่ายครับถ้าเป็นล้างเอาน้ำกะละมังโอ้ บ่ได้ดอกบ่สะอาด ครับ นี่ผักกาดหอมนะครับ
<laughs>
กาดหอมอิตาลีครับเป็นกอเป็นอันนี้งามครับ
กรอบ
กรอบ
อิตาลี
กอใหญ่
กรอบแฮง
มันเป็นลักษณะเดียวกันกับสลัดแก้วเลยครับ คล้ายๆกันนะครับแซ่บคือกัน
คนละชื่อ
คนละชื่อ มันผู้ใดบ่ฮู้เขาว่าสลัดแก้วแท้แล้วนะครับพี่น้องเบิ่งนี่
ขาว
ครับ กอใหญ่ครับ อันนี้ก็ขายก็กอละ5 บาทนะพี่น้อง
แม่น
ขายถูกโพดครับ มาเด้อมาเด้อเอาผักไปออมแหน่ ก็ซื้อนำพญายนี่แหน่เป็นหยัง เอาไปออมกะปู มาแต่ขุดกะปู
ขายในบ้านนี่ละ ต้นใหญ่
ต้นใหญ่ๆ
ปาดใหญ่คักนี่
กาดหอมอิตาลีกอไหมพี่น้องเอ้ย กอหนึ่งเพิ่นแหละ
กอหนึ่งโอ้นั่น
ต้นหนึ่งว่ามันก็แบบเดียวกันอันนั้นแหละสลัดแก้วแหละ
กรอบแฮง
เบิ่งว่า เบิ่งทางหลังมันนะเบิ่งทางหลังเบิ่งนี่แซ่บแล้ว
กรอบดีนำ
เกี่ยวกับหยังก็แซ่บปลาเผาปลาย่างนะครับแซ่บคือเก่า นี่ผักกวางตุ้งเด้อครับสองนานนี่ครับ สองนานเฮียงกันนี่ครับ แปะมื้อวานครับตัวนั้นแปะมื้อก่อนครับ กวางตุ้งขายดีครับปีนี้ สลัดแก้ว
หอม